โอ้ยไม่ยังเลยพี่น้องเอ้ยงานยังไง ดูนี่ ความรักแพงของพี่น้องไอ้เสื้อแดงไง โอ้ ผมไม่เคยเจอคนมหาศาล มวลมวลมหาประชาชนมาพี่น้องครับมากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย มาฟังการปราศัยของไอ้พรรคเพื่อไทยนะ มา เอาดูดิพี่น้องครับดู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  จะให้ผมพูดภาษาอะไรอ่ะ
ดังนั้นกาใบเขียวก่อน ตกลงตามนั้นไหมครับ
ดูดู ชิบหายไปพวนแล้วไง งานเข้าแล้วงานนี้ เอาทำ ผมวันนี้ผมไม่ได้เอาแม่แม่มาด้วยเพราะหนึ่งคือแม่เขาไม่สบายนะ ดูเอาพี่น้องครับ
ผมมาปราศัยเขตเนี้ยสองรอบ รอบแรกก่อน
เดี๋ยวไปดูตอนนี้ณัฐวุฒิกำลังขึ้น
เพราะว่าสสเพื่อไทยคนเดิมไปย้ายพรรค พรรคก็ไปเอาคนใหม่เป็นสุภาพสตรีมาลง ผมมา
มาแล้วครับรถ ดูครับ
หน้าหน้า ปรากฏว่า
ไปเข้าไปดูนะพี่น้องครับ
ผมมาอีกก็ปราศัยหาเสียงหัวฟักหัวเหวี่ยงหน้าหน้า
ต่อไปนี้ก็
จนมารู้ข่าว ว่าเขาไปที่อื่นแล้ว ชาวบ้านมาเล่าให้ผมฟัง
โอ้โห
ว่าตอนมานี่เขาเดินมานะครับแต่ตอนไปนี่เขาเลื้อยไป
ดูดิดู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 พี่น้องครับ ไม่ใช่ผม
ผมได้ยินก็เสียใจ ได้ยินก็ปวดร้าว ได้ยินก็เคร่งเครียดกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับผมร่วงหมดเลย
มวลมหาประชาชนของ
ก็พยายามจะตามหานางให้สุดหนทางคนเดิน ว่านางไปไหน
ขออนุญาต
ตอนอยู่เพื่อไทย
ณัฐวุฒิ
เอะอะก็ลุกขึ้นอภิปรายในพรรค เอะอะก็ลุกขึ้นอภิปรายในสภา ว่าหอมแดงหอมแดงหอมแดง มีอะไรก็พูดถึงแต่เรื่องหอมแดงหอมแดงหอมแดงหน่อยเนี่ยสักพักมันไปหอมน้ำเงิน
ได้แล้ววะ ไป ฝั่งหนึ่ง ขออนุญาต ขอขออนุญาตขออนุญาต
พี่น้อง
ขออนุญาตคุณแม่
ปล่อยให้ผมเนี่ย เฝ้าพะวงคะนึงหา ว่าหอมแดงหอมแดงหอมแดง แต่คนเราเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ พูดหอมแดงอยู่ทั้งวัน พอดันไปหอมน้ำเงินเข้าหน่อยน้ำเงินเขาหอมเสร็จเขาก็ไม่หอมอีกต่อไป
เอ๊ะ
ก็กลายเป็นว่า ไปหอมน้ำเงินเสร็จแล้ว เขาหอมเขาชมเขาดมแล้วเขาทิ้ง เที่ยวนี้ก็เลยต้องไปกินแป้ง แล้ว ก็มาบอกพี่น้อง ว่าให้กาเบอร์เก้าทั้งสองใบชี้ชะ รู้จักคนราศีสไลน้อยไป ผมจะทำให้ดู ว่าพี่น้องราศีสไลเขารู้ทันเขาตัดสินใจยังไง เปิดบัตรสีเขียวกาเบอร์ บัตรสีเขียว